ถามทางน้องสมหมายก่อนเลยเนาะวันนี้ครบหนึ่งเดือนเต็มพอดีที่สมหมายล้ม
ครับ
ใช่ไหมคะ น้องสมหมายอาจจะพูดได้เบานิดนึงเนื่องจากว่ายังผูกฟันอยู่เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเนาะ
ครับ
อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ยังปวดอยู่อะครับ มันระบมครับเพราะ
ยังระบม
ใช่ครับ ถ้าพูดมากก็ยังเจ็บร้าวอยู่
ค่ะ
ครับ
อย่างอย่างคุยตอนนี้สิ่งตรงที่สมหมายเจ็บตรงไหนจ๊ะตรงกลาง
ประมาณช่วงนี้ครับ
ตรงนี้
ครับ
ปวดร้าวเลย
ใช่ มันรั้งครับ
มันล้างเนอะ
ใช่ครับ
กินอาหารทุกวันนี้กินยังไงได้บ้างครับ
ก็กินทางหลอดเหรอครับ เอ่อ ต้องบดอาหารให้ละเอียด แล้วทางน้ำอย่างเดียว
ดูดอย่างเดียว
ใช่ครับ ดูดอย่างเดียว
มาหนึ่งเดือนเต็มแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้กินข้าวเลยเห็นคนอื่นเขากินเราไม่ได้กินเลย
ใช่ครับ ได้กลิ่นก็หิวแล้วครับ อยากครับ
มันอยากอะถูกไหมเราไปกับครอบครัวกับแฟนเราเห็นเขากินกะเพราเงี้ยสมัย
ใช่ครับค ใช่ครับ
กัดไม่ได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ น้ำหนักตอนนี้ขออนุญาตนะจ๊ะลดลงไปเท่าไหร่ละในหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
หก โลครับ
หกกิโล
ครับ
งานก็ไปทำไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่มีแรงครับ
ค่ะ
อือ กินได้แต่น้ำครับ
ค่ะเนี่ยตามภาพที่เห็นเลยนะคะนี่ต้องถามทางครอบครัวหน่อยนะคะคุณน้ากับน้องสาวเนี่ยครอบครัวอยู่เคียงข้างมาตลอดเลยนะคะขออนุญาตเล่าให้ฟังหน่อยวันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ก็คือลงไปซื้อไอไอศกรีมอะค่ะแล้วก็หันหลังกลับมาก็คือวูบแล้วก็ล้มหน้าฟาดอะค่ะตามคลิปใช่ค่ะ
ค่ะ วูบ จริงๆมีภาพด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูตอนที่น้องสมหมายล้มนะคะก็คือน้องไม่สบายอยู่แล้วถูกไหมคะแล้วก็เนี่ยเนี่ยออกไปซื้อไอศครีมแล้วเดินกลับมา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็หันหลังก็วูบล้มลงไปอะค่ะ
ค่ะอันนี้เราขออนุญาตแบบปล่อยภาพบางส่วนในความเป็นจริงคือล้มอย่างแรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ไปที่โรงพยาบาลแรกตามสิทธิประกันสังคมเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอว่ายังไงคะ
ก็มีการเอ็กซเรย์ค่ะเอ็กซเรย์เบื้องต้นแล้วก็เอ่อ คางเย็บเอ่อแจ้งว่าคางแตกอะค่ะมีการเย็บเย็บคางไปหกเข็ม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เอ่อมีการให้เรา เอ่อรอดูอาการนะคะรอนอนรอดูอาการแล้วก็ไม่ได้เอ่อเอ็กซเรย์เพิ่มเติมค่ะแล้วก็มีแจ้งเรื่องจะต้องพบกับทันตแพทย์อะค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็คือสรุปวันแรกที่ไปเขาแจ้งแค่ว่าคางแตก
ค่ะ
ฟันหักเนอะได้เอ็กซเรย์ไหมคุณน้าคะ
ค่ะ
เอ่อเอ็กซเรย์เฉพาะตอนไปถึงใหม่ๆค่ะแล้ววันรุ่งขึ้นทันตแพทย์มาประมาณสิบโมงบอกว่าเอ่อจะทำการถอนฟันพบฟันหกฟันหักกี่ซี่นะ
เขาก็พาไปเอกซเรย์ครับ ก่อนก่อนที่จะถอนเขาพาไปเอกซเรย์
ค่ะ ไปเอ็กซเรย์ฟัน
ใช่ครับ
ค่ะตามใช่ใช่ฟิล์มเมื่อสักครู่ไหมคะที่เห็นเป็นเป็นฟิล์มที่เป็นภาพฟันใช่ไหมคะ
ไม่อันนั้นไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
อันนั้นไม่ใช่
ครับไม่ใช่ครับ
เขาเขาไม่ได้ให้มาค่ะ
ไม่ได้ให้มา
ไม่ใช่อันนี้เนาะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อัน
ครับ
ค่ะ
นี้ไม่ใช่
อันนี้
ค่ะ ก็คือหมายถึงเห็นแต่ฟันแล้วก็พบว่าฟันหัก
ใช่ ครับ
ก็เลยถอนฟัน
ใช่ครับ
สมหมายเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นที่โดนถอนฟันอาการเป็นยังไงคะ
ก็ ก็รู้สึกเจ็บอะครับ
อืม
ตอนนั้นผมก็ไม่ทราบว่า อ่าคางแตกขากรรไกรหักผมก็ไม่ทราบเลยผมก็นึกว่าเป็นที่ฟันนะครับ
อืม
ผมเวลาเขาถอนไปผมก็รู้สึกว่าโยกไปแล้วรู้สึกมันร้าวหมดเลยครับ
ตรงนี้เจ็บหมดเลย
เจ็บครับเหมือน
จนถึงสมหมายบอกว่าทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวครับเหมือนเหมือนคางมันมันจะหลุดนะครับ
อืม
ผมก็บอกคุณหมอผมไม่ไหวแล้ว ผมผมไม่เอาแล้ว
ไม่ถอนแล้ว
พอ ใช่ครับ
จนเหมือนน้องสมหมายเล่าว่าเจ้าหน้าที่ต้องมาจับเลยเพราะเราดิ้นเลย
ใช่ครับเขาก็จับหน้าไม่ให้เรานั่นครับไม่ให้เราดิ้นนะครับ
อืม
ผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้วครับพอครับ
เลยถอนได้เพียงแค่
สองซี่ครับ
ได้แค่สองซี่
ค่ะเพราะว่าความรู้สึกคนไข้คือมันมันปวดไปหมดเลยอะค่ะ
ครับ
อืม
ก็เลยบอกว่าทำไมหนูไม่ทนเขาบอกนะหนูไม่ไหวเราก็มีเจ้าหน้าที่อะมาช่วยช่วยล็อกว่าต้องได้ต้องได้แต่ได้ไปสองปี
ค่ะ
เราทางโรงพยาบาลก็ ให้พักก่อน
ค่ะจนสุดท้ายมาเอะใจว่ามันผิดปกติยังไงคะ
ก็ มามาเอะก็คือหมอให้กลับบ้านแล้วครับ
ค่ะ
กลับบ้านมาพักฟื้นนะครับ เริ่มสังเกตว่าตัวเองกินอะไรไม่ได้ขบไม่ได้ครับ
อ้าปากไม่ได้ขบไม่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
เริ่มเริ่มผิดสังเกตแล้ว ผมว่า ยังไงนะแบบผมก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าเป็นกรามหักหรืออะไรหัก ผมก็ ไปปรึกษาผมก็คลินิกใกล้บ้านนะครับ
ค่ะ
กะว่าจะไปถอนฟันหมอก็บอกว่าทำไมเราอ้าปากได้น้อยขึ้น
อืมอืม
เขาก็บอกว่า ให้เราไปรักษาก่อน
อืม
ผมก็เริ่มเอะใจแล้ว
ค่ะแต่หมายถึงว่าก่อนจะไปคลินิกใกล้บ้านกลับไปที่โรงพยาบาลแรกซ้ำไปก่อนแล้วมันก็ยังไม่หายสักทีถูกไหมคะ
ไป ใช่ครับ ใช่ครับ ไปทุกวันล้างแผลทุกวัน
กลับไปล้างแผลทุกวันทุกวันค่ะแล้วก็แต่ก็มีอาการมีบอกหมอใช่ไหมลูกว่าผมยังอ้าปากไม่ขึ้น
ค่ะ
ครับ
หมอก็เลยบอกว่าเออไปก่อนเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ถ้าไม่ดีค่อยขึ้นมาหาค่ะ
ใช่สอง
ค่ะ
ค่ะ
จนไม่หายสักทีพอไปโรง
ค่ะ
คลินิกใกล้บ้านเขาบอกให้ไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
เขาบอกให้ไปตรวจครับ
ค่ะ
ค่ะปรากฏว่าอันเนี้ยที่ที่ช็อกเลยพอไปตรวจโรงพยาบาลที่สองผลออกมาว่ายังไงจ๊ะ
ใช่ครับ ขากรรไกรหักแตกแล้วก็แล้วก็แค่ขากรรไกรหักแต่เขายังไม่ได้ละเอียดเขาก็เลยส่งตัวผมไปโรงพยาบาลที่สามครับ
ซึ่งผ่านมากี่วันนะคะจากวันแรกที่ล้มสิบแปดกุมภาพันธ์
ก็
ไปหาวันที่ยี่สิบแปดถึงได้รู้ค่ะ
ไป ยิบ ใช่ครับ
สิบวันที่มันไม่ได้
สิบวัน
ใช่ครับ
รักษาอีกแล้วเราอยู่กับขากรรไกรที่หักไปโดยไม่รู้
ใช่ครับ
ค่ะพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาก็กินแต่ยาแก้ปวดเพราะว่าคิดว่าเอ๊ะตัวเองปวดฟันปวดฟันก็เลยบอกนะหนูอยากถอนฟันที่เหลือบอกเอาทำไมไม่ถอนโรงพยาบาลเก่าผมใช้สิทธิประกันสังคมไปหมดแล้วเพราะว่าเขาให้ได้ผมได้แค่เก้าร้อยถ้าจะถอนอีกทีอ่ะคุณหมอประเมินมาหมื่นกว่าบาท
ค่ะ ซึ่งสมหมายเงินเดือนเท่าไหร่ลูก
บอก ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งร้อยครับ
เงินเดือนหมื่นหนึ่งร้อย
หมื่นหนึ่งร้อยเขาก็เลยบอก
จะต้องไปถอนฟันเพิ่มก็ไม่มีตังค์แล้วก็เจ็บกลัวด้วย
ไม่มีตังค์ค่ะ
ครับ
สุดท้ายไอ้ตอนที่มาโรงพยาบาลที่สองเขาบอกว่าเราเนี่ยกรามแตกหักเลยเนี่ยนะคะพี่จะขออนุญาตนะความรู้สึกตอนนั้นน่ะเห็นบอกก้าวขาเดินยังไม่ไหวเนี่ย
หมดแรงเลยครับ
วันนั้นรู้สึกยังไงมั่งครับ
ท้อเลยครับ
อืม
เสียใจครับ
ชีวิตเปลี่ยน
อืม ใช่มันเป็นหนักขนาดนี้ รู้สึกแย่ครับ
อืม
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ